เองผมไม่มี
ไอ้ไอ้นี้รถรถใครเนี่ย
แล้วผมมา
เดี๋ยว
โอ้ผมผมได้ขี่เอง
พอดีเลยพี่ ก็รู้อยู่เรา
ผมเพิ่งโดนมาเนี่ยแล้วผมก็เพิ่งได้ขี่
โดนใครโดนใคร
แล้วตำรวจเขาเข้าบ้าน
โดนแล้วทำไมไม่ไม่เก็บอ่ะ
นี่ผมหาตังค์ซื้อท่อเดิมนะ
เดี๋ยวอันนี้อันนี้รถใคร
ผมหาตังค์ แล้วผมเนี่ย ผมยังไม่มีตังค์ซื้อท่อเดิมเลย
รถเองเดี๋ยว อันนี้ท่อท่อใช่ไหม
ครับ
เดี๋ยวพี่ถ่าย นะ
ก็ปล่อยได้ไหมครับผมไม่มีตังค์จริงๆ
เดี๋ยวให้ พี่ดูรายละเอียดดูดูดูรายละเอียด ดูดูสภาพรถเรา
แต่ผมมีกระจกนะ
เอาแล้วกระจกไปไหนล่ะ
มันแตกข้างหนึ่ง เรียบร้อยดีรอยล้ม
แน่ ดูนะ แล้วเนี่ยเนี่ยก็วัยรุ่นก็ชอบเนี่ยกระจก ดูกาบดูอะไรดู
โอ้ผมไม่มีตังค์จริงๆอ่ะ
อะไรเขาเรียกชุดสีใช่ไหม
นะ ครับ
แล้วก็ท่อดูท่อท่อเองนี่
ไม่มีตังค์แล้วออกมาขี่เนี่ยนะเขารู้อยู่ว่าเขา
ไม่ใช่ครับผมผมกำลังเก็บตังค์ซื้อท่อเดิมกับกระจกเนี่ย
แล้วมันใช่เรื่องไหม
แล้ว ป้ายทะเบียน ป้ายป้ายทะเบียนล่ะ
หายครับรอพ่อไปแจ้ง
เปิดใต้เบาะทีนี้ อ่าใต้เบาะ อ่าสำเนาคู่มือไม่มีอีกแล้วรถใครกันแน่เนี่ยทีนี้
ถามพ่อครับ
แน่ เอาไปถามพ่อหน่อยว่ารถเอง
ก็ก็พ่อให้ขี่ แต่พ่อบอกว่า รอรอรถเต็ม รอรถแบบว่า มีอุปกรณ์ครบอะครับ
ก็
แต่ตอนนี้ผมยังไม่มีตังค์ผมเลยไม่ได้ซื้อเลย
ป้ายทะเบียนนี่ ก็ คือ อะไรนะพี่ มีไว้ ได้ใช้
ครับ ปล่อยได้ไหมอะ ผมขอร้องจริงๆผมไม่มีตังค์
เดี๋ยวเราต้อง ต้องไปทำ
โอ้ผมอุตส่าห์ไม่หนีแล้วเนี่ย
ประวัติ ก็นั่นแหละต้องไปทำประวัติ แล้วบุหรี่อะไรใครใครทิ้งอ่ะ
มันมีอยู่แล้วผมมานั่งเนี่ย ผมไม่ตรวจก็ได้ถ้าตำรวจไม่เชื่อว่าผมไม่ได้ติดยา
อะ
ผมไม่ตรวจก็ได้
ยาไม่ได้พูดถึงยาอะไรพูดถึงรถแต่งซิ่งเนี่ยแต่งเสียงดังเนี่ย
นั่นแหละ ปล่อยปล่อยได้ไหมอะผมไม่มีตังค์จริง
<laughs>
จริงๆนะผมไม่มีตังค์สักบาทเลย
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคือป้ายทะเบียนเนี่ย
ดูดิ
แล้วแล้วถอดถอดทำไม
ไอ้มันน็อตมันแหว่งข้างหนึ่งอะแล้วมันแบบเอไปอย่างเงี้ย
แล้วป้ายอยู่ไหนทีนี้
เงินมีไม่มีไม่เกี่ยวหรอก
เองต้องไปเอามาให้ดูอ่ะ ต้องบอกพ่อมาให้ดูพ่อมารับรู้ อายุถึงสิบห้ายังเนี่ย
ใกล้จะเต็มแล้วครับ
น่ะเอาอีกแล้ว
กู
เนี่ยระวังระวัง ก็ ป้ายทะเบียน เขาอาจจะสงสัยว่าเองเนี่ยไป
ขโมย
ใช่ไปขโมย
นั่นแหละไอ้ผมผมก็โดนแล้วไง
แล้วคู่มือก็ไม่มี แล้วหรือเขาจะสงสัยว่าเราเนี่ยไปใช้กระทำความผิดอย่างใดอย่างหนึ่ง
ไปขโมยมา
อาจจะไม่ขโมยหรืออาจจะไปปล้นอย่างเงี้ยอาจจะเป็นได้
ครับผม
เขาอาจจะตามไม่ได้เขาก็สงสัยส่วนมากเขาจะยึดไปตรวจสอบ
เดี๋ยวผมจะแก้ไขให้เรียบร้อยครับ
ไม่แก้หรอกเห็นก็เหมือนเดิมเลย
เดี๋ยวแก้ครับ
มันต้องเอามันต้องเอากลับไปไว้
มีเบอร์ผู้ปกครองไหมล่ะ
โรงพัก
มีครับ
ก็ต้องโทรหาผู้ปกครองให้ผู้ปกครองรับทราบ
โทรโทรถามเลยได้ครับ ว่ากระจกมีพร้อมอะไรพร้อม
ก็ต้องเอามาแสดงอ่ะก็ ก็ต้องไปที่โรงพักตามสเต็ป
ยังไม่ต้องยึดได้ไหมอ่ะผมพ่อแม่ผมก็ไม่มีตังค์ หยุดเขาโรงงานทำอยู่
มัน พี่เข้าใจช่วงนี้มันยุคนี้พี่เข้าใจแต่
พูดง่ายเกินเฮ้ยเอาเบอร์แม่ เบอร์พ่ออยู่บ้านเปล่า
ไม่เอ้ยอยู่ครับพ่อพ่อแม่ผมโดนตัดงาน
แต่เราต้องให้ผู้ปกครองมารับรู้รับทราบ ทำเอ็ม
เวลานั้นปล่อยไปอ่ะ มันก็ไปโดนจราจรเหมือนเดิม
ผมเพิ่งได้ออกไงเพื่อนผมชวนมาถ่ายรูป รถมันไม่พอผมเลยต้องเอารถมา
พวกพี่นี่ใจดีสุดแล้ว
โอ้แต่ผมไม่มีตังค์จริงๆอ่ะนะ
ผมผมเพิ่งโดนเอง
พ่อแม่ผมก็โดนหยุดช่วงโควิดมาพ่อแม่ผมโดนหยุดบ่อย
ก็ต้องก็ต้องไปที่โรงพักให้ผู้ปกครองมารับทราบ
เนี่ยนะน้าโทรคุยกับพ่อผมก็ได้
เอา ป้ายทะเบียน เอาท่อเดิมมาให้ดู กาบมีไหมกระจกมีไหม
มีครับ
โทร
สำเนาคู่มือรถ
คุยได้ก็ต้องไปต้องคุยได้พ่อแม่เองรับทราบ เข้าใจไหม โทรตาม บอกจำนวนเขา
เข้าใจนะผม ก็อย่างนี้แหละ ไม่งั้นผมไม่ออกบ้านหรอกเพื่อนผมไม่ชวน
เออก็นั่นแหละนั่นแหละ
ทำไมพูดแต่เรื่องเงินเรื่องเงินตำรวจไม่ได้เอาเงินเลย
เออ
มันไม่ได้เอาเงินแต่มันนี่ไงครับถึงผมผมไม่มีตังค์เลยไม่มีซื้ออะไรเนี่ย
เออ อ่า
ซื้อพวกพวกนี้
ไม่ไม่มีเองก็ต้องไม่ใช้
เออต้องไม่ใช้
ไม่ต้องไม่ใช้ไม่ใช่เอามาขี่อย่างนี้เรามาอ้างบอกว่าผมไม่มีเงินซื้อไม่มีเงินซื้อแล้วเอามาใช้ทำไม มันผิดกฎหมาย
ผมก็
ต้องตาม
ผมก็โดนหลายรอบแล้วอ่ะคุณตำรวจ
โดนหลายรอบเรายังไม่เข็ด
ต้องตามกฎหมาย
ก็ผมรอตังค์ซื้อท่อเดิม
เรายังอายุยังน้อยด้วยต้องต้องให้ผู้ปกครองทราบเนี่ยโทรโทรหาผู้ปกครอง
เบนซ์มีบันทึกไหม เอามาเขียนไป ส่วนจะเรื่องมาตรการจะทำไงต่อก็ค่อยว่ากัน
อุ้ย มีไหมตัง
ตังค์
กินข้าวไหม
ไม่กินครับ
เอาไหม
ผมผมไม่อยากเอาอะไรทั้งนั้นผมอยากเอารถกลับบ้าน
โทรหาผู้ปกครอง
น้าคุยเลย
บัตรประชาชนน่ะ
เราโทร
อยู่บ้านครับ
ไหน
แต่
ไม่มีอะไรสักอย่าง
แต่น้าคุยเลย